สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูคู่ของซาอูลคาเนโลอัลวาเรส versus กับ tarence crawford ที่ถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง Netflix นะฮะ แล้วก็เพิ่งจบกันไปเมื่อสักครู่นี้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวกันแบบละเอียดยิบ เอากันให้ถึงรูขุมขนไปเลย ว่าเพราะเหตุใดซาอูลคาเนโลอัลวาเรสหนึ่งในนักชกที่เรียกได้ว่า P4P ดีที่สุดของรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทณปัจจุบันนะครับพ่ายแพ้ให้กับโคตรมวยอย่าง tarence crawford ที่ปีนพิกัดขึ้นมารวดเลยนะครับ2พิกัดเต็ม เพื่อมาซัดกับคาเนโลในไฟต์นี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็กระชากเข็มขัดทั้ง 4 สถาบันของซาอูลส่งต่อให้กับครอฟอร์ด เรียกได้ว่าแบบปีศาจและน่ากลัวมากนะครับ เหตุใดกันทำไมถึงแพ้นะครับ กับนักมวยที่เพิ่งปีน weight ขึ้นมาชกในครั้งเดียว คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอนนะฮะ อาจจะขอโทษด้วยนะครับว่าข้างบ้านเขาตัดหญ้า อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างขออภัยนะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง ohmalone ด้วยนะฮะ มีการเลี้ยง Membership กาแฟดำเดือนละ 50 บาททุกๆเดือนนะฮะ ขอบคุณทุกคนด้วยที่ support ผม แล้วก็สำหรับ Super Thanks กดมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับทุกคนที่ อยากจะ support เรื่อง Super Thanks นะขอบคุณทุกครั้งด้วยที่มีการกดเข้ามาให้ขอบคุณจากใจจริงครับทุกท่าน มาครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนี่ย ผมต้องบอกกันว่าใครที่ยังไม่ได้ดู ผมแนะนำว่าให้ไปดูก่อน เพราะว่าผมจะไม่มีคลิปให้จะไม่มีภาพแปะให้เลยนะครับแต่เป็นการรีวิวจากตัวผมล้วนๆเพราะงั้นใครไม่ได้ดูไปดูก่อน แต่ใครดูเสร็จแล้ว เรามาคุยกันในคลิปนี้คุณจะสนุกนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อผมและยังมานั่งฟังคลิปผมอยู่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุณอาจจะไม่อินกับคลิปผมเลย และคุณอาจจะเข้าไม่ถึงสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่การรีวิวความรู้สึกหลังดู ผมต้องรีวิวก่อนว่าผมวิเคราะห์ว่าซาอูลคาเนโลอัลวาเรสจะมีโอกาสชนะมากกว่า tarence crawford นะครับ ด้วยพละกำลังด้วยร่างกายที่เหนือกว่า แล้วก็ด้วยหมัด counter punch ของซาอูลนี่แหละ ที่มันดูแล้วมันน่าจะหนักกว่าใช่ไหมมันไม่น่าจะทานรับ damage ของซาอูลได้ แต่ทุกอย่างกลับพลิกนรกแตกกลับตาลปัตรไปทั้งหมดเลย สิ่งที่ผมพูดไว้สิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้ทุกอย่างแม่งมันไม่เป็นอย่างนั้นว่ะทุกคน มันกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น มันกลายเป็นฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะครับหมัดที่ครอฟอร์ดต่อยออกไปเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะหนักนะฮะคิดว่าแบบจะทำอะไรคาเนโลไม่ได้ไม่ใช่ครับ ความแม่นยำความถี่การออกอาวุธ ความรวดเร็ว perfect timing ทุกอย่างแม่งดีเป๊ะหมดนะฮะทำให้ครอฟอร์ดเนี่ยต่อยเข้าเป้าเยอะมากแล้วคาเนโลรับ damage ในไฟต์นี้ไปแบบเรียกได้ว่าแบบอาจจะไม่โดนถึงนับถึงน็อกอะแต่ เจ็บอะแล้วโดนสะสมแบบเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าจังหวะการเข้าทำทุกอย่างเนี่ยโอ้โหเป๊ะหมดเลยแล้วรวมถึงการออกหมัดแต่ละดอกเนี่ย ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคาเนโลแต่คาเนโลไล่ครอฟอร์ดไม่จนจริงๆนะฮะและก็คำเป้าไม่เจอเลยทั้ง 12 ยกนะครับซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าผมวิเคราะห์ผิดแต่ก็มีน้องๆมีพี่ๆหลายคนที่เชื่อมั่นในฝีมือเชื่อมั่นในทักษะมวยของครอฟอร์ดโอ้โหผมนับถือทุกคนเลยว่า แน่วแน่สุดๆนะครับแล้วก็มองแบบแตกฉานสุดๆนี่ขอคารวะและปรบมือให้ครับแต่ผมก็บอกได้เลยว่ามันเป็นไฟที่ในส่วนตัวของผมเหนือความคาดคิดมากๆแล้วก็สนุกไหมสนุกนะผมมองว่าการชกแบบนี้แหละความฉลาดแบบนี้แหละของครอฟอร์ดจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คาเนโลแพ้ในไฟนี้เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมบอกแล้วผมดีใจกับทั้งคู่อยู่แล้วแล้วก็ ผมเชียร์ใครผมบอกไปตั้งแต่ คลิปในหลายๆคลิปแล้วว่าผมอยู่ทีมครอฟอร์ดนะผมเชียร์ครอฟอร์ดผมอยากให้ครอฟอร์ดช็อกโลกแล้ววันนี้ทำสำเร็จแล้วว่ะไปครับทุกคนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้ง12ยก ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นและก็คิดว่า damage ของคาเนโลเนี่ยมันน่าจะท่วมท้นแบบชนิดว่าครอฟอร์ดรับน้ำหนักไม่ได้แน่นอนเฮ้ยแต่กลายเป็นว่าครอฟอร์ดตีโจทย์แตกทุกอย่างเลยหนึ่งคือ รับ damage ซาอูลคาเนโลอัลวาเรสได้2ครอฟอร์ดได้ความรวดเร็วเดิมจาก weight 147 ปอนด์ในวันที่แกต่อยกับเอโรสเปนจูเนียร์มาใช้ในไฟนี้แบบ รวดเร็วมากและเห็นผลชัดเจนนะครับแต่ในไฟที่ชกกับมาดิมอฟเนี่ยครอฟอร์ดดูอืดใช่ไหมแต่ไฟนี้กลับไม่อืดเลยกลับมีความพลิ้วไหวรวดเร็วจังหวะสายตา timing ทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับ head movement คือกินขาดคาเนโลแบบชัดเจนนะฮะรวมถึงตัวของพละกำลังครอฟอร์ดด้วยที่แบบว่าน่าจะโดนคาเนโลตัดพละกำลังไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ body shot หรือต่อยตับเนี่ยครอฟอร์ดอาจจะยุบหรือย่อให้เราเห็นในช่วงท้ายๆเกมแต่ไม่ใช่เลยครับกลายเป็นว่าครอฟอร์ดนี่แหละที่น็อกรอบคาเนโลซะมากกว่าแล้วก็กลายเป็นคาเนโลเองนะฮะที่เสียพละกำลังในการไล่ต้อนครอฟอร์ดไปเยอะนะครับแล้วก็โดนจังหวะ counter punch เนี่ยหนักหน่วงแล้วก็โดนแบบเต็มๆเลยนะ มาครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจุดไหนที่เป็นจุดผิดพลาดของหัวแดงจุดไหนที่เป็นจุดเก่งของครอฟอร์ดแล้วครอฟอร์ดเตรียมตัวมันยังไงในการรับมือในไฟนี้นะครับรวมถึงคาเนโลเนี่ยเขาโอ้โหทำไมถึงไล่ไม่จนนะครับไปครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ายกแรกเนี่ยบอกกันก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ดูอะไรมากเลยนอกจากดูพละกำลังน้ำหนักหมัดของทั้งสองคนนะครับดูเลยว่าแบบครอฟอร์ดแยบแปะแปะแปะเนี่ยครอฟอร์ดแยบขวานะครับขออภัยด้วยอ่ะแยบข้างนี้แปะแปะแปะอ่ะถามว่าเย็บไหมเย็บนะฮะเร็วไหมเร็วแต่ว่าแรงไหมไม่ได้แรงเลยเรียกได้ว่ากวนใจคาเนโลเฉยๆนะครับแต่หมัดคาเนโลที่สวนออกมาเนี่ยโดยเฉพาะหมัดขวาเนี่ย ผมก็ยังว่ามันแรงกว่านะครับแล้วมันก็แรงกว่าจริงๆด้วยนะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วคาเนโลต่อยลำตัวได้นี่ความคิดของผมนะครอฟอร์ดผมมองว่ายก8ยก9ผมมองว่ามีสิทธิ์กองแน่นอนนะครับถ้าโดนแบบนี้นะแต่ไม่ใช่ครับแล้วตอนแรกก็เคยมองไว้ว่าครอฟอร์ดเนี่ย จะถอยแบบถอยยับเลยเรียกได้ว่ายับยับยับถอยยับยับยับถอยแบบไม่ยืนโต้ไม่ยืนปะทะเลย ไม่ใช่ว่ะ ตั้งแต่ยกแรกเลยครับถอยไหมถอยแต่ถอยไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดแต่ถอยแบบมีทรงถอยแบบมีชั้นเชิงมวยที่ มีเหลี่ยมที่ดีอ่ะ แล้วออกอาวุธไปแต่ละดอกเนี่ยมีความมั่นใจและสมาธิของตัวครอฟอร์ด สูงมากครับเรียกได้ว่า ครอฟอร์ดเนี่ย ยืนโต้ยืน counter punch กับคาเนโลทุกยกซึ่งมันหายากนะฮะนักมวยที่จะยืน counter punch กับคาเนโลได้อย่าลืมนะครับว่าเบอร์ลังกาโดนคาเนโลต่อยนับมา Jaime munguia ก็โดนคาเนโลต่อยนับมานะฮะแพนก็โดนนะฮะอย่างที่ปัญจีนี่ก็เรียกได้ว่าสาวกับคาเนโลยับเลย แต่ก็กดกันไม่ลงนะ แต่กับครอฟอร์ดครับกลายเป็นว่าเหนือชั้นกว่าทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหมด นะครับไปดูกันที่ยกที่2ครับเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าเหนือชั้นยังไงยกที่2ตัวของซาอูลคาเนโลอัลวาเรสพยายามต่อยแขนสลับกับต่อยลำตัวครับเพื่อให้หมัดของครอฟอร์ดเนี่ย อืดขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวหัวไหล่ของครอฟอร์ดเนี่ยได้รับบาดเจ็บจะทำให้การออกหมัดเนี่ยช้าลงโดยเฉพาะ ไหล่ด้านซ้ายของครอฟอร์ดนะครับคาเนโลเน้นย้ำไปตรงนั้นบ่อยมากนะฮะแต่ครอฟอร์ดเนี่ยด้วยความที่ว่าแกเป็นนักมวยที่การป้องกันตัวเรียกได้ว่าดีนะฮะคือจังหวะที่คาเนโลสวนขวามาครับครอฟอร์ดจะอยู่ทางด้านการ์ดซ้ายพอดีซึ่งเป็นแขนนำของพี่แกยกการ์ดบังเลยบังได้ตลอดนะฮะโดนเข้าไปบึ้งบึ้งติดการ์ดครอฟอร์ดหลายดอกมากตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมนะครับนอกเหนือจากนี้ตัวคาเนโลพยายามที่จะล้วงลำตัวแต่ครอฟอร์ดเริ่มฉายแววให้เราเห็นแล้วว่าเขามีดีกว่าคาเนโลเรื่องหนึ่งนั่นก็คือความรวดเร็วในยกที่2ครับเริ่มเห็นแล้วว่าครอฟอร์ดเนี่ยไวกว่าจังหวะไวในที่นี้ไม่ได้ไวเพียงแค่ footwork เท่านั้นแต่ไวด้าน speed หมัดด้วยคือคาเนโลเนี่ย ป้ามป้ามป้ามนะครอฟอร์ดจะปับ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  วงหมัดแคบกว่าแล้วระยะออกยิงตรงยาวกว่าครับนั่นก็คือครอฟอร์ดจะอยู่อย่างนี้เลยสุดแขนเหยียดเลยนะฮะแต่คาเนโลเนี่ยต้องเข้ามาครึ่งหนึ่งเพื่อ cross และต่อยอ่ะเห็นไหมครับว่าระยะแรกครอฟอร์ดกินขาดคาเนโลและในยกที่2คุณเห็นละ มายกที่3ครับโค้ชคาเนโลสั่งแล้วว่าเอ้ย Gas tank นะ ตัดลำตัวนะ เอาให้มันยุบก่อนนะ ค่อยๆล่อลำตัวไป แล้วก็คาเนโลออกมา จากมุม โดนรับคำสั่งจากพี่เลี้ยงนะครับจากทีมงานทำได้ไหมคาเนโลทำได้ครับคาเนโลพยายามที่จะตัดลำตัวครอฟอร์ด ตัดตัดตัดไปเรื่อยๆเท่าที่ทำได้แต่ความต่อเนื่องนี่แหละ มันไม่มีฮะนี่คือจุดผิดพลาดยิ่งใหญ่ของคาเนโลในไฟต์นี้เลยคือขาดความต่อเนื่องในการออกอาวุธใส่คู่ต่อสู้ครับ นั่นก็คือทำให้ตัวของครอฟอร์ดเนี่ยบาดเจ็บสะสมแบบ หนักหน่วงแบบต่อเนื่องกันอะ บึ้ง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 อะมันไม่มีครับแต่กลายเป็นว่าตัวคาเนโลเนี่ยโดนแบบนั้นแทนนะครับนั่นก็คือโดนครอฟอร์ดเลยด้วยวงต่อยที่แคบกว่าปั๊บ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 นะฮะโดนเยอะมากแล้วมาไฟต์นี้ผมแทบจะไม่เห็นครอฟอร์ด switch guard เลยใครเห็นก็บอกผมด้วยนะฮะว่าสวิตช์จังหวะไหนยกที่เท่าไหร่วินาทีเท่าไหร่นะถ้าจำได้ก็บอกกันได้ครับแต่เท่าที่ดูโดยรวมเนี่ยผมไม่เห็นนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพอดีเขาตัดหญ้าข้างนอก <laughs> เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงมาครับ ไปต่อกันที่ ยกที่4ครับยกที่4เนี่ยถือว่าบัตเดินเปิดเกมต้นยกมาได้ดีมากแต่กลางเกมและท้ายเกมเป็นฝั่งของซาอูลคาเนโลอาวาเรสที่ทำได้ดีกว่าครับด้วยจังหวะล้วงลำตัวช่วงกลางยกแล้วก็ ท้ายยกเนี่ยคาเนโลขึ้นหัวบัตเลยเรียกได้ว่าหมัดยิงขวาเนี่ยตรงสู่หน้าบัตเนี่ยหลายหมัดมากตูมตูมตูมนะฮะ ชัดเจน ถ้าเสียงมีผมขอโทษนะขอโทษนะครับทุกคนไม่โกรธกันนะครับ ฉุกเฉินจริงๆวันนี้ อ่ะไปต่อกันที่ยกที่5ครับยกที่5เนี่ยแหละครับมันจะเริ่มเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยนของเกมแล้วนะครับนั่นก็คือหัวแดงเริ่มจั่วลมเยอะขึ้น ออกหมัดไปแต่ละทีเนี่ยอัตราเปอร์เซ็นต์การโดนครอฟอร์ดเนี่ยน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆและก็จะเริ่มเป็นตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปนะครับนั่นก็คือครอฟอร์ดเนี่ย หลบหมัดคาเนโลได้ครับเรียกได้ว่าเหมือนมองเกมขาดว่าคาเนโลจะออกซ้ายออกขวาออกจุดไหนออกไหนมาก่อนครอฟอร์ดมองเห็นหมดครับแล้วก็เริ่มที่จะตีวนวงนอกคุมเกมจังหวะที่คาเนโลต่อยโดนปั๊บครอฟอร์ดเริ่มมีอาการก็ถอยออกทันทีครับเกมไม่ยืนเพื่อแลกต่อเลยหรือว่าแกเริ่มจุกแกก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ตัวแกเองวิ่งออกไปแล้วนะ แล้วก็รอจังหวะใหม่อีกรอบหนึ่งเหมือนแบบ โดนนะครับแต่ถอยออกมาครอฟอร์ดก็รู้ดีนะครับว่าหมัดคาเนโลเนี่ยหนักกว่าเขา สิ่งที่เขาทำก็คือ เมื่อเขาเจ็บเขาเลือกที่จะถอยครับ เขาเลือกที่จะไม่สู้ซึ่งหน้าเขาเลือกที่จะออกมาตั้งรับก่อนเลือกที่จะตีวนออกมาเพื่อชะลอ อาการบาดเจ็บของตัวเขาเอง เมื่อตัวเขาลดอาการบาดเจ็บได้ปั๊บร่างกายเริ่ม recovery เข้าไปทำใหม่ครับ เนี่ยแหละครับเริ่มเป็นจุดเปลี่ยน และเริ่มเป็นจุดพ่ายแพ้ของคาเนโลที่เริ่มเห็นตั้งแต่ยกที่5นะครับนั่นก็คือวิธีการใช้แบบนี้ของครอฟอร์ด อ่ะไปต่อกันนะครับ ในยกที่ 6 ครับครอฟอร์ดเริ่มใช้ mind game หนักขึ้น มีการแลบลิ้นปิ้นตาหลอกล้อคาเนโลหยอกเย้าเยอะขึ้น แต่อาการผ่อนคลายของรูปเกมเนี่ยครอฟอร์ดทำได้ดีกว่าคาเนโล คาเนโลเนี่ย เรียกได้ว่าต่อยด้วยความตึงเครียด ต่อยด้วยแรงกดดัน แต่ครอฟอร์ดต่อยด้วยรูปเกมที่มันดู relax ดูผ่อนคลาย ดูพลิ้ว ดูสบาย เรียกได้ว่าแบบไม่ได้เหมือนแบกรับภาระอะไรมา แพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็ไม่เป็นไรแต่คาเนโลเนี่ยแพ้ไม่ได้เลย เรียกได้ว่าความเครียดความกดดันนี่คนละเรื่องกันนะครับครอฟอร์ดก็ชิลเลยอะตั้งแต่ยกที่ 6 ไปมีอาการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คาเนโลนะฮะเริ่มยั่วเริ่มเข้าทำแรงขึ้น เริ่มเดินเข้าไปนะครับ แต่ เริ่มคลำเป้าไม่เจอเช่นเดียวกันครับ หนักกว่ายกที่ 5 อีกยกที่ 6 เนี่ย นั่นแหละครับ คือเริ่มเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยนแล้วนะครับ ที่คะแนนครอฟอร์ดจะตีห่างคาเนโลไปเรื่อยๆตั้งแต่ยกที่ 6 นะ ยกที่ 7 ครับ หัวแดงเริ่มลงทุนชวนทะเลาะเรียกได้ว่าเข้าไปเนี่ย ชวนทะเลาะใส่บัตเลย แต่บัตยังเหนือชั้นกว่านั้น สิ่งที่ผมพูดแปะไว้ตั้งแต่ต้นยกนั่นก็คือ จังหวะ counter punch โดยเฉพาะ counter punch หมัดซ้ายของบัตครับ ที่ต่อยวงแคบกว่าระยะยาวกว่า แล้วก็การยิงที่แม่นยำการออกอาวุธที่เหนือชั้นกว่าเหมือน headshot ซาอุลคาเนโลอัลวาเรสมายังไงอย่างนั้นครับ ทุกครั้งที่คาเนโล ซ้ายแล้วตามด้วยขวาเนี่ย จังหวะขวาปั๊บบัตดึงปุ๊บยิงซ้ายต่อโตทันทีนะฮะ โดนทั้ง cross โดนทั้งแยบตรงของซ้ายของบัตนี่แหละ เรียกได้ว่าบ้ามบ้ามบ้ามเข้าไปเนี่ยคาเนโลกาดขวาไม่ทันครับ ก็จะโดนดอกเนี้ยแหละ จางๆ เพราะว่าต่อยทิ้งทั้งหัวไหล่มันดึงกลับมาไม่ทันครับ แล้วก็จังหวะที่หน้าเปิดเนี่ย เรียกได้ว่าต่อยตามแรงบิดของหน้าคาเนโลเลยคาเนโลหน้าบิดมาปั๊บบัตใส่เข้ามาเลยตูม ใส่เข้ามาเลยตูมนะฮะทุกคนจะเห็นเลยว่าโดนแบบเนี้ย counter punch ตลอดและจังหวะ แลกกันในวินาทีที่ออกอาวุธกันทั้งคู่เนี่ย บัตไม่ถอยมากนะครับ บางจังหวะนี้ยืนรับเลย เรียกได้ว่าแบบวัดกันเลยอ่ะนะครับ แต่กลายเป็นว่าหมัดของบัตที่ดูเหมือนจะเบากว่าคาเนโลเนี่ย ดันเข้าเป้ามากกว่าครับ เข้าเป้ามากกว่าไม่พอนะฮะ ต่อยเข้าไปที่กระโดงคางเนี่ยแม่นยำสุดๆทำให้คาเนโลเนี่ยกลายเป็นว่าได้รับอาการบาดเจ็บมากกว่าทารินคอฟอร์ดครับและทุกครั้งที่คอฟอร์ดโดน ถอยครับ ถ้าเริ่มมีอาการถอยทันที ไม่รอช้าที่จะยืนแลกหรือปักหลักต่อ แต่ถ้าโดนแล้วไม่หนักมากก็ยืนแลกครับ เนี่ยแหละครับคือการไม่ได้เป็นสวิตช์สองการ์ดเป็น southpaw orthodox แล้วแต่กลายเป็นการสวิตช์จังหวะเข้าทำจังหวะแลกและจังหวะถอยที่ แพรวๆมากนะครับอ่ะไปต่อยกต่อไปครับ ยกที่ 8 คาเนโลเริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะช้ากว่าครอฟอร์ดชัดเจน แล้วก็อาการเนี่ยเริ่มออกมากกว่า เริ่มมีอาการหัวร้อนให้เห็นครับ แล้วก็ครอฟอร์ดเนี่ย speed หมัด ออกไปแต่ละดอกเนี่ยเร็วกว่าออกเยอะกว่าจำนวนมากกว่าทีกว่าแล้วก็ ปริมาณหมัดที่ต่อยเข้าเป้าเนี่ยเยอะกว่าคาเนโลฮะเรียกได้ว่าครอฟอร์ดต่อย10หมัดคาเนโลต่อย5หมัดครอฟอร์ดอาจจะเข้าเป้าประมาณ 8-7 หมัดแต่คาเนโลเข้าเป้าประมาณ 3-2 หมัดเห็นไหมครับว่า มันน็อกรอบกันไปแล้วนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้ากรรมการให้คะแนนเนี่ย ไม่ว่าจะโกงแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะให้คะแนนไม่ยุติธรรมแค่ไหนก็ตามเนี่ยไม่สามารถให้คาเนโลชนะได้นะครับด้วยความที่ว่าหมัดของครอฟอร์ดเนี่ยมันออกเยอะกว่าและเข้าเป้ามากกว่านั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเหมือนแท้งต่อยกับรามอนโรสอ่ะ เข้าใจไหมด้วยความที่ว่าออกหมัดน้อยและกดไม่น็อกเนี่ยลำบากตกที่นั่งลำบากทันทีนะครับสำหรับมวยประเภทนี้นะมวยหวงหมัดนะครับซึ่งคาเนโลก็รู้แล้วครับว่าโอเคแหละพยายามที่จะไล่ให้จนนะครับพยายามที่จะต้อนครอฟอร์ดเข้ามุมพยายามที่จะหาจังหวะดักต่อยลำตัวครอฟอร์ดในจังหวะที่ครอฟอร์ดหมุนออกซ้ายหมุนออกขวาเนี่ย ในจังหวะที่เข้าสามเหลี่ยมครับครอฟอร์ดเข้าตาจนแล้วหนีซ้ายหนีขวาไม่ออกพี่แกไม่หนีครับเรียกได้ว่าแย็บขวากระแทกนำเลยแป๊บแป๊บแล้วก็ตามด้วยทิ้งซ้ายเข้ามา คาเนโลจำเป็นอยู่2อย่างนั่นก็คือถ้าไม่ counter punch สวนก็ต้องบล็อกก่อนและคาเนโลเลือกบล็อกมากกว่าพอบล็อกปุ๊บเท่ากับบล็อกขาตัวเองให้ตายและจังหวะยืนที่ช้ากว่าอยู่แล้ว พอคาเนโลจะสวนปุ๊บครอฟอร์ดเข้ากอดทันทีฮะจบครับโดนรวบโดนเก็บอาวุธโดนรวบตึงทันทีกรรมการต้องเข้ามาแยกจากมิตินี้ moment นี้ตลอดครับทำให้ ถูกดึงเข้ามากลางเวทีใหม่อีกรอบหนึ่งก็ต้องเริ่มนับศูนย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งคาเนโลหัวร้อนขึ้นเรื่อยๆครับเก็บอาการไม่อยู่เริ่มเครียดอ่ะเรียกว่าแบบต่อยกูก็ต่อยไม่โดนวะเข้าทำก็ทำไม่ได้ว่าเข้าไปก็โดนสวนอีก counter punch กันเร็วกว่าจังหวะดึงแล้วก็ต่อยดึงแล้วก็ต่อยเนี่ยโอ้โหน่ารำคาญมากครับผมเข้าใจคาเนโลเลยว่าแบบเครียดอะครับเครียดแล้วก็กดดันด้วยนะครับ พอขึ้นมายก9ครับมีจังหวะคาเนโลหัวชนครับกระแทกใส่ เบ้าตาขวาของครอฟอร์ดครับผมเห็นเป็นรอยนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่า มันแตกไหมหรือว่าแบบมันเริ่มปริแต่เลือดไม่ได้ไหลออกมานะครับแต่เจ็บน่าดูเลยแหละก็ต้องวิตอรี่ทามันปั๊บหนึ่งอะครับกรรมการก็รอนะครับ ให้ครอฟอร์ดแบบอ่ะเบาลงหน่อยคาเนโลก็มีน้ำใจนะครับด้วยความที่ว่าเป็นแชมป์นะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาบอกว่าขอโทษแล้วขอโทษจริงๆแล้วก็ขอโทษจริงๆนะฮะซึ่งฝรั่งเนี่ยถ้าเขาไม่ได้รู้สึกผิดหรือเขาไม่ได้แบบ เขาพยายามจะเล่นนอกเหนือจากเกมเนี่ยเขาจะไม่ขอโทษเลยแต่คาเนโลขอโทษด้วยความจริงใจนะนี่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสปิริตนักกีฬาคาเนโลนี่เหลือล้นนะฮะไอ้เรื่องนี้ขอปรบมือให้ก่อน ไปครับ หลังจากนั้นเป็นต้นไปก็ตามเดิมตามสูตรเดิมเนี่ยครับแลกหมัดนู่นนั่นนี่ครับกลายเป็นว่าจังหวะหวดกันยก9เนี่ยเดือดมากนะฮะก่อนที่จะโดนหัวชนเนี่ยแล้วก็จะมีจังหวะแลกกันเป็นระลอกระลอกระลอกให้เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ทุกครั้งที่แลกกันทุกครั้งที่ยืนหัวแบบชนกันเนี่ยแล้วก็ สาวกันในระยะประชิดเนี่ย เฮ้ยหมัดครอฟอร์ดเข้าเป้าเยอะกว่าอัปเปอร์คัตซ้ายครอฟอร์ดงัดขึ้นมาเนี่ยยาวมากครับโดนเข้าไปเนี่ย คาเนโร่ออกอาการเมามึนให้เห็นชัดเจนและจังหวะที่คาเนโร่สวนออกมาเนี่ยหมัดกว้างใช่ไหมครอฟอร์ดไม่มุดหลบเลยนะครับพอมาปุ๊บดึงแยบต่อยโอ้โห เรียกได้ว่า ชั้นเชิงมวยความหนาของเชิงมวยเนี่ย สมอง ต่างกันไกลครับ คาเนโร่ชัดเจนนะครับว่า แพ้ทักษะมวยครอฟอร์ดแบบนอกรอบกันไปเลยครับ เป็นเรื่องที่ผมอึ้งมากนะ ผมไม่คิดว่าคาเนโร่ที่ ยืนในจุดสูงสุดขนาดเนี้ย เจอนักมวยที่เพิ่งต่อยเวทเนี้ยครั้งแรก เข้ามาทำและทำได้ดีด้วยสิ แล้วกลายเป็นว่าจังหวะที่ ควรจะเป็นจังหวะของคาเนโร่ครับที่ผมแปะไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะว่า ควรจะเป็นจังหวะของคาเนโร่ครับในจังหวะที่ เข้าทำระยะกลางจนถึงระยะประชิดเนี่ย คาเนโร่ควรจะทำได้ดีกว่า ไม่ใช่ครับ กลายเป็นว่าครอฟอร์ด ทำได้ดีกว่า ทำได้เหนือกว่าเร็วกว่าแม่นยำกว่าออกอาวุธได้เยอะกว่า โดนเข้าจุด มากกว่าครับ เรียกได้ว่า timing ครอฟอร์ดเป๊ะกว่าคาเนโร่ทุกอย่าง และยก10คาเนโร่แทบจะแบบ โดนอ่านทางแทบจะหมดแล้วนะครับ ครอฟอร์ดเห็นอาวุธหมด จังหวะเก็บอาวุธเนียนกริบ เข้ากอดเข้าทำแต่ละทีเข้าชนแต่ละทีเนี่ย คือถ้าวัดกันจังหวะ1ต่อ1จังหวะ1ต่อ1 1ต่อ1ทุกครั้งเนี่ยครอฟอร์ดกินเต็มนะฮะ จังหวะ1ต่อ1ครอฟอร์ดได้เปรียบคาเนโร่ทุกจังหวะครับ แล้วก็ยกที่11เนี่ยคาเนโร่แทบจะปล่อยแล้วนะฮะ เดินไปโดนเดินไปโดนเดินไปโดนนะฮะ แล้วแทบจะไม่ไล่แล้วนะไม่อยากจะทำแล้วอ่ะเพราะว่าเข้าไปก็รู้ว่าโดนแน่นอนอ่ะ โดนจังหวะที่เร็วกว่าสายตาที่เหนือชั้นกว่า การสวิตช์ออกมาการหลบมาด้านข้างและต่อยเนี่ย คาเนโร่คำเป้าไม่เจอเลยนะครับแล้วก็ยกที่12ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า แบเบอร์ไปแล้วนะครับ คาเนโร่มอบเข็มขัดให้กับครอฟอร์ดไปแล้วตั้งแต่ยกที่10แล้วนะครับ ในความคิดของผมนะ แล้วก็นั่นแหละครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะฮะ แพ้ครับแพ้แทบจะแพ้ทุกยกเลย สำหรับซาอูลคาเนโลอาวาเลส แล้วก็ไม่คิดว่าครอฟอร์ดจะ มาเหนือชั้นได้ขนาดนี้ ไม่คิดว่าพละกำลังความรวดเร็ว ความทนทาน แกจะเคลียร์ทุกด่านที่ผมพูดมาให้ก่อนหน้านี้ได้หมดนะฮะ ผมเคยพูดไว้ว่าครอฟอร์ด พละกำลังต้องถึง ต่อย 12 ยกเกมยาวแกต้องไหว แกไหวครับ แกต้องทนรับ damage คาเนโลให้ได้ แกรับได้ครับ แล้วก็จังหวะเย็บยาวจังหวะการหนีแกต้องพลิ้วและแกต้องแบบเรียกได้ว่าเห็นอาวุธคาเนโลอ่ะ แกทำได้ครับ แกทำได้ทุกอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลย แล้วผมบอกไปแล้วว่า ไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าของครอฟอร์ดเนี่ยประมาณ 35%เนี่ย ถ้าแกทำได้แกเคลียร์ทุกด่านนี้ได้ แกก็มีโอกาสได้เป็นแชมป์ครับ และแกก็ทำได้ด้วยครับ และทำได้ดีด้วยนะทำได้มากกว่าสิ่งที่ผมคิดทำได้มากกว่าใครหลาย ๆ คนคิด แล้วก็ทำได้มากกว่าแบบชนิดที่ว่าแบบไม่คิดว่าแกจะทำได้ครับ และทาริครอฟอร์ดแกก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วครับว่า แกทำได้ครับ ถ้าทุกคนได้ดู ไฮไลท์ก่อนชก ดูไอ้ที่มันเป็นรายการไอ้นับเขาดาวเนี่ย ก่อนถึงวันเนี้ยครอฟอร์ดพูดไว้อยู่คำหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาอ่ะ ดีมากกว่านักมวยที่ได้รับการยอมรับอย่างซาอูลคาเนโลอัลวาเรส เขาพิสูจน์ว่าเขาอยากพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยคือ best of the best เขาเป็นอะไรที่เจ๋งกว่าคาเนโลอัลวาเรส แล้วก็เขาอยากจะให้ผู้คนบนโลกใบนี้ ยอมรับเขาเหมือนที่โลกใบนี้ยอมรับคาเนโล แล้วเขามองว่าเขาเนี่ย ดีกว่าคาเนโลทุกอย่าง แล้วเขาบอกว่าเขาจะทำให้ดู แล้วเขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เขาในวันนี้ เขาเหนือกว่าคาเนโลครับ เขาในวันนี้ควรเป็นทาเลนต์บัตครอฟอร์ดที่คนทั่วทุกมุมโลก คนที่ทั่วทั้งโลกเนี่ย ควรจะต้องยอมรับมากกว่าเขา คาเนโลยังพูดดูถูกเลยนะครับว่าครอฟอร์ดเนี่ยชกกับนักมวยที่อะไรอ่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยมีอะไรเลยครอฟอร์ดบอกว่าคนแต่ละคนที่เขาผ่านมาเนี่ย มันไม่หมูนะ แล้วมันไม่ง่ายด้วย แล้วครอฟอร์ดก็ทวนชื่อนักมวยให้คาเนโลฟังนะครับ คาเนโลบอกว่าใครเหรอไม่รู้จัก ฉันไม่รู้จักเลย ฉัน big name ฉันไม่รู้จักใครครอฟอร์ดบอกว่าโอเคได้ไม่เป็นไร ไม่รู้จักใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราได้รู้จักกันวันนั้น เดี๋ยววันที่ 13 นะฮะ ก็คือวันนี้ของเวลาอเมริกา เดี๋ยวครอฟอร์ดจะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่า tarence crawford เป็นใคร แล้ววันนี้เขาพิสูจน์ให้คาเนโลเห็นแล้วนะครับว่า ทักษะมวย ชั้นเชิงมวย timing จังหวะฝีมือ การอ่านเกม การเข้าทำการออกอาวุธ speed หมัด speed footwork เก็ตเหนือกว่าคาเนโลทุกอย่างครับ แล้วชัดเจนนะครับว่าคาเนโลแพ้ให้กับ โคตรมวยยอดมวย 3 คนต่อไปนี้ครับ 1. Floyd mayweather จูเนียร์แพ้ในวันที่เขายังมีประสบการณ์ที่น้อยอยู่ 2 ครับแพ้กับดิมิทรี บิโวความใหญ่แบบธรรมชาติ พละกำลังธรรมชาติจังหวะ footwork ที่เหนือกว่านอกรอบคาเนโลแบบชัดเจนแม้จะตัวใหญ่กว่า ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่คาเนโลท้าชนดิมิทรี บิโว แล้วก็ซูเปอร์มิดเดิลเวทครับ weight ที่ตัวเองเป็นแชมป์มาโดยตลอด weight ที่ตัวเองครอง Undisputed มาอย่างยาวนานเป็น 3-4 ปี วันนี้พิสูจน์แล้วว่า tarence crawford ไอ้ตาบัตเนี่ยแหละ เหนือกว่าคาเนโลแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์และ tarence crawford พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่า เขาเจ๋งมากกว่า floyd mayweather จูเนียร์ เพราะว่าเขาชกซาอูลคาเนโลอัลวาเรสในวันที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจรวมถึงพละกำลังเม็ดเงินมหาศาลทุกอย่างโลกหมุนไปทางคาเนโลครอฟอร์ดพิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาเจ๋งกว่าเขาเหนือชั้นกว่าแบบเยอะเลย นั่นเท่ากับว่าฟอยเนี่ย ที่ชนะคาเนโลในวันนั้นเนี่ยมันยังเป็น young คาเนโลครับแต่ครอฟอร์ดเอาชนะคาเนโลในวันที่เป็นคาเนโลที่แข็งแกร่งแทบจะทุกอย่าง นี่แหละครับคือบทพิสูจน์ของ tarence crawford ชายคนหนึ่งที่โลกใบนี้อาจจะไม่ได้ยอมรับเขา ว่าเขาดีพอ แต่วันนี้ โลกทั้งใบ ต้องยอมรับครับเรียกได้ว่าต้องยอมแบบว่ายอมอ่ะกูยอมรับก็ได้ ว่ามึงเก่งจริงบัต กูยอมรับก็ได้ว่าวันนี้มึงสุดจริง มึงของจริงว่ะ โลกทั้งใบยอมรับและเขาแล้วนะครับ tarence บัตครอฟอร์ด เขาคือ P4P number one ของโลกเราณวันนี้ Undisputed 3 สถาบันไม่ใช่3สถาบันเนี่ย3พิกัดเรียกได้ว่าเข็มขัดทุกเส้น อยู่ที่เขาหมดผ่านมาแล้ว3รุ่นด้วยกันณปัจจุบันถ้าจัด ranking ใหม่ tarence บัตครอฟอร์ดจะยืนเหนือโอเล็กซานเดอร์อูซิกทันทีนะครับในด้านสถิติที่ผ่านมา 41 42 ไฟท์ไร้พ่าย 30 น็อกเอาท์ นะครับ สุดยอด และก็อยู่เหนือกว่าโอเล็กซานเดอร์อูซิกแน่นอนอยู่เหนือกว่า นาโอยะอิโนเอะแน่นอนครับเพราะว่าเขา P4P 3 weight ด้วยกัน เรียกได้ว่าไม่มีใครเคยทำได้ บัตทำได้แล้วนะครับแล้วก็เป็น weight ที่โคตรยิ่งใหญ่ด้วยนะครับโดยการที่ข้ามจาก weight เดิมที่แกเพิ่งได้ไปอย่าง147ปอนด์กระโดดพรวดทีเดียวมา168ปอนด์ครับและเอาชนะ ซาอุลคาเนโลอัลวาเรสไปได้แบบ เหนือชั้นเหนือกว่าทุกอย่างครับไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ผมคิดว่าทุกคนที่เชียร์บัตน่าจะมีความสุขและก็ทุกคนที่รักในซาอูลคาเนโลอัลวาเรสก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมคิดว่าคาเนโลก็ไม่ได้สั่นคลอนทางด้านพละกำลังและ จิตใจเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ